ของสามพัน
ก็ใช่ค่ะ
อันนี้ข้อมูลเท็จนะ ไม่ต้องขอข้อมูลเท็จ
เอามาจากไหนข้อมูลเท็จมาจากไหน
เยอะพันแต่ถ้าเวลาเกิดวันไหนได้เยอะเวลาเสียขาดทุนก็เติมเยอะเติมเยอะมา
เมื่อเวลา 13 นาฬิกาวันที่ 26 มิถุนายน พันตำรวจเอกนาวิน ธีรวิทย์ ผู้กำกับการสภ.เมืองพัทยา พร้อมพันตำรวจโทฐานานนท์ อธิพันธ์ศรี รองผู้กำกับการสืบสวน สภ.เมืองพัทยา และกำลังเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนสภ.เมืองพัทยา ร่วมจับกุมตัวนายสัมพันธ์ อายุ 35 ปี ผู้ต้องสงสัยตามหมายจับศาลจังหวัดพัทยา เลขที่ 292/2567 ลงวันที่ 7 มิถุนายน 2567 ในข้อหาลักทรัพย์ในเคหสถาน สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ 15 พฤษภาคม 2567 เวลาประมาณตี 3 ได้เกิดเหตุคนร้ายเป็นชายไม่ทราบชื่อและสกุลจริง จำนวน1คน ได้เข้าไปในคลินิกทันตกรรมแห่งหนึ่งในเมืองพัทยา จังหวัดชลบุรี และก่อเหตุลักทรัพย์เอาทรัพย์สินของผู้เสียหายไป ประกอบด้วยเงินสดประมาณ 150,000 บาท โทรศัพท์มือถือ 2 เครื่อง iPad 1 เครื่อง สร้อยข้อมือทองคำรูปปี่เซียะ และพระเครื่องอีกจำนวนหนึ่ง แล้วหลบหนีไป จากการสืบสวนสอบสวนและตรวจสอบภาพวงจรปิด พบว่าผู้ต้องสงสัยคือนายสัมพันธ์ ตรวจสอบพบประวัติโชกโชน เป็นโจรมืออาชีพ เคยก่อเหตุลักทรัพย์มาหลายครั้งในพื้นที่ และมักจะแฝงตัวโดยการใส่เสื้อวินจักรยานยนต์รับจ้าง และหลังก่อเหตุสำเร็จก็จะหลบหนีย้ายที่อยู่ไปเรื่อย โดยเช่าห้องพักรายวันอาศัยหลบซ่อนตัว เจ้าหน้าที่จึงรวบรวมพยานหลักฐานออกหมายจับ จนกระทั่งเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนสภ.เมืองพัทยา พบเบาะแสว่าผู้ต้องหาหลบซ่อนอยู่ที่ห้องพักแห่งหนึ่ง ภายในซอยกอไผ่ เมืองพัทยาจังหวัดชลบุรี จึงได้นำกำลังเข้าไปควบคุมตัวได้สำเร็จ พร้อมตรวจยึดของกลางจำนวนหลายรายการ จากการสอบปากคำผู้ต้องหายังปากแข็ง ให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา ไม่รับสารภาพแต่อย่างใด แต่ก็ต้องจนมุม เพราะภาพจากกล้องวงจรปิดสามารถจับภาพขณะก่อเหตุลักทรัพย์ไว้ได้อย่างชัดเจน จึงถูกควบคุมตัวเข้าห้องขังตามระเบียบ นอกจากนี้ขณะที่นายสัมพันธ์ถูกสอบปากคำอยู่นั้น แฟนสาวได้ขอตามมาดูใจด้วยกัน เจ้าหน้าที่กลับพบว่าหญิงสาวรายนี้ต้องสงสัยใส่เครื่องประดับจำนวนมาก ทั้งสร้อยคอสร้อยข้อมือ นาฬิกา และแหวนอีกหลายวง จากการตรวจสอบผลปรากฏว่ามีของกลางหลายรายการอยู่ในตัวหญิงสาวรายนี้ ซึ่งเป็นของผู้เสียหายในอีกคดีที่ถูกแจ้งความไว้อีกด้วย เจ้าหน้าที่จึงได้ติดตามผู้เสียหายมาตรวจสอบและชี้ตัวยืนยัน ว่าเป็นของกลางที่ถูกนายสัมพันธ์ลักทรัพย์มาจากห้องพัก เมื่อวันที่ 21 มิถุนายนที่ผ่านมา ทั้งนี้ตำรวจจึงได้ควบคุมตัวหญิงสาวรายนี้ส่งดำเนินคดีอีกราย อย่างไรก็ตามนายสัมพันธ์นั้นมีประวัติถูกจับกุมทั้งคดีลักทรัพย์ คดียาเสพติด และเพิ่งพ้นโทษออกมาเมื่อปี 65 ตกงานและไม่มีอาชีพเป็นหลักแหล่ง หากก่อเหตุได้เงินมาก็จะนำไปเล่นพนันออนไลน์จนหมดตัว แล้วก็กลับไปก่อเหตุซ้ำอีก
คือชุดนั้นน่ะ คือมันหลายโรงพักมารวมกันซึ่งโรงพักพัทยาเราไม่
มาแจ้งความไว้ที่เท่าไหร่ครับ
จับเขตเราเนี่ยเขาก็ต้องจับเขตไหนก็ส่งนั่นจับเขตหนองปรือก็ส่งหนองปรือจับเขต
น้ำพี่บอกเขาเดี๋ยวนะโทรหาไม่เห็นได้เลย
เขามีตารางเงินเดือน
Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy.